สำหรับในคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดู 5 the best line up ของ Sova ในด่าน Split กันครับผมถ้าคุณผู้ชมอยากรู้เลยว่ามี line up ตรงไหนกันบ้างและจะสแกนได้ดีขนาดไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เราไปรับชมในคลิปกันได้เลยครับผมไปมาครับผมในสำหรับส่วนของ line up แรกนะครับผมจะเป็น line up ในส่วนของฝั่งบุกนะครับผมให้เราทำการเดินมาชิดมุมตรงนี้ มองเงยหน้าขึ้นไป เราจะเห็นมุมขอบของตรงนี้จำตรงนี้ไว้ให้ดีนะครับผมควักสแกนขึ้นมาเอาจุดไข่ปลาที่ผมซูมให้ตรงนี้นะครับผมไปตั้งทาบไว้นะ ปึ๊บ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 หลังจากนั้นนะครับผมทำการง้างชาร์จให้เต็มนะครับผมเด้งทีนึงแล้วทำการปล่อยครับ ผมสแกนก็จะมาทำการสแกนตรงนี้นะครับผมในส่วนของ
Scanning ahead.
site A ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับผมถ้าคุณผู้ชมจะทำการยิงสแกนไปแล้วอยาก combo คอมจอยก็ให้ทำการเปิด ulti ขึ้นมานะครับผมปึ๊บ ยิงอย่างนี้ไปได้เลยนะครับผมเผื่อว่าสแกนไปโดนคนเนี่ยยังไงตรงนี้ได้ kill แน่นอนนะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝั่งบุกเช่นกันนะเมื่อกี้เนี่ยเราไปบุก site A กันไปแล้วเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปบุก site B กันครับผมโดยให้เราเนี่ยทำการเดินมาชิดมุมตรงนี้นะฮะแล้วก็ทำการมองไปยังบ้านหลังตรงนี้ประมาณตรงนี้
Right here.
ทำการควักสแกนขึ้นมาหลอดเต็มเด้งทีนึงนะฮะแล้วก็ทำการกระโดดแล้วก็ยิง
Scanning ahead.
ปั๊บมันก็จะไปเด้งตรงนี้นะฮะแล้วก็ทำการวนมาปุ๊บตรงนี้นะครับผมสแกน site B ทั้ง site นะฮะก็ combo คอมจอยได้อีกเช่นกันนะครับในการใช้ Ultimate นะครับใครจะเอาไปปรับใช้ไงก็เอาไปใช้กันได้นะฮะเผื่ออันเมื่อกี้เนี่ยยังไม่ถูกใจหรือว่ายังไม่ชอบกันนะครับผมก็มีจุดหนึ่งสำหรับฝ่ายบุกนะครับนั่นคือสแกน mid นั่นเองเดี๋ยวให้เราทำการเดินมาชิดมุมตรงนี้แล้วก็ทำการเล็งไปที่ตรงนี้นะครับผมขอบๆตรงนี้เห็นไหม
Right here.
ตรงนี้เล็งไว้ควักสแกนขึ้นมาเอาจุดไข่ปลานะครับผมขอบ skill Sova เนี่ยไปตั้งไว้ แบบนี้แล้วทำการหลอดเต็มเด้ง2ทีครับผม
Revealing area.
มันก็จะทำการเข้าไปสแกนข้างหลังตรงนี้เลยนะฮะถือว่าเจ๋งเหมือนกันนะ แล้วก็เมื่อกี้นะครับผมเราดูในสลับส่วนของฝ่ายบุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยผมจะมาเปลี่ยนเป็นฝ่ายตั้งรับกันบ้างนะครับผมในสำหรับฝ่ายตั้งรับอันนี้เนี่ยผมบอกเลยครับว่า line up นี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะฮะ ให้เราเนี่ยทำการเข้ามาชิดมุมตรงนี้นะครับผมทำการเล็งไปที่หน้าต่างตรงนี้นะครับ หน้าต่างตรงนี้
Right here.
ทำการควักสแกนขึ้นมา หลอดเต็มครับผม เด้งทีนึง อย่าง นี้เลยครับผมไป
Revealing area.
มันก็จะเป็นการเด้งตรงป้ายตรงนี้นะครับผมแล้วก็เข้ามาสแกนตรงนี้นะครับผมถือว่าช่วยเพื่อนได้มากๆ สมมติว่าเราอยู่ site A เราอยากจะสแกนให้เพื่อนช่วยเพื่อนนะครับผมก็ทำการยิงสแกนมาตรงนี้ แล้วก็สามารถให้เพื่อนรู้ได้เลยว่ามันเนี่ยจะบุกเข้า site B หรือเปล่านะครับ และสำหรับในส่วนของเมื่อกี้เนี่ยผมได้มีการบอกในส่วนของสแกนจุดของ mid นะครับของฝั่งบุกไปแล้วเดี๋ยวมันจะน้อยหน้านะครับผมก็มีมาฝากให้กับคุณผู้ชมเหมือนกันนะครับผมให้เราเนี่ยทำการเดินกระโดดมายังตรงนี้นะครับผมชิดมุมตรงนี้ เล็งไปยังลูกศรตรงนี้นะครับผมขยับออกมาหน่อยตรงนี้ประมาณนี้
Right here.
แล้วทำการควักสแกนขึ้นมาครับผมหลอดเต็มเด้งทีนึง
Revealing area.
ปั๊บนี่มันก็จะทำการเข้าไปสแกนตรงนี้นะครับผมใครที่หลบอยู่ตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยครับว่ามีสิทธิ์โดนสแกนสูงมากๆเลยนะครับผมก็อย่าลืมนะ combo คอมจอยได้ถ้ามี ulti ก็ยิงไปเลยครับผม
My ult is ready.
อย่างนี้ รับรองว่าได้ kill แน่นอนครับผมเพื่อนนี่ต้องบอกเลยครับว่า you so nice แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันควรจะจบครบทั้ง5 line up เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมล่ะครับแต่เดี๋ยวผมมีแถมให้จุดหนึ่งสำหรับฝ่ายตั้งรับครับผมนั่นคือให้เราทำการเดินเข้ามาชิดมุมตรงนี้ครับเล็งไปยังจุดสีดำตรงนี้นะครับผมจุดเดียวตรงนี้ควักสแกนขึ้นมาหลอดเต็มเด้งทีหนึ่ง
Scanning ahead.
ปั๊บปึ๊บมันก็ทำการเข้ามาสแกนตรงนี้นะครับผมถ้าใครที่หลบอยู่นี่เนี่ยโดนแน่นอนแล้วก็อย่าลืมนะครับผมยิงเสร็จปุ๊บ
Scanning ahead.
combo ความจอยครับปั๊มปั๊มปั๊มเนี่ยบอกเลยครับว่าตรงนี้ได้ kill แน่นอนครับผมก็สำหรับในคลิปวิดีโอในวันนี้ก็คงจะมีเพียงประมาณนี้นี่แหละนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกและกันสำหรับคนที่รีบจะใช้ line up ของ Sova อย่างเร่งด่วนนะครับผมก็มาดูคลิปของผมกันได้นะครับผมถ้าใครที่กดไลค์กดแชร์ให้ผมแล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับก็ขอบคุณที่รับชมมาจนจบนะครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมรอติดตามชมกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย see you.